โอเคเลยนะครับผมผู้ชมทุกท่านนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map Blox fruit กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้เลยนะครับผมผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำการกดผลในเกมกันนั่นเองนะครับผมทุกคนเออแต่ผลเนี่ยนะครับผมราคาในเกมใช่ไหมทุกคนคือมันแพงไปหน่อยนะผู้ชมเนี่ยสมมติผลแสงนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย Robux นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมใช่ไหมแต่คือถ้าเกิดเทียบเป็น rate หรือ Robux เราเติมเองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย Robux นะครับผมใช้ สองร้อย บาทเลยนะผู้ชม ถ้าเกิดร้านทั่วไปเป็น rate ห้าใช่ไหมผู้ชม แต่วันนี้นะครับผมมีร้านมาแนะนำนั่นเอง โอ้โห ขายเก่งกันอีกแล้วท่านผู้ชม ร้าน Crystal Shop กันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับผมผู้ชมให้เรามาทำการมายังเพจ Crystal Shop เลยนะครับผมทุกคนเอาวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำการสั่งกดผลกันนั่นเองนะครับราคาโคตรถูกผมบอกเลยนะครับผมคือคลิปนี้จะมาขายของเลยก็ตรงๆก็ว่าได้นะครับผมตอนนี้นี่ครับโอ้โหคนกดไลค์เพจติดตามเพจเลยนะครับผมเยอะเลยนะครับผมอ่าตอนนี้นะครับราคาผลก็จะประมาณนี้เลยเนาะท่านผู้ชม อ่าประมาณนี้นะครับเริ่มต้นแค่สิบ บาทเลยโอ้โหโคตรถูกนะครับผลแสงที่เราจะกดคือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับปกติราคาสองร้อยยี่สิบเลยนะครับผมโอ้โหกำไรมาเจ็ดสิบเลยแน่ฝั่งเรานะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมอ่า มีไล่ตั้งแต่ผลบอมมีทุกผลเลยนะครับโอ้โหราคาโคตรถูกอ่ะท่านผู้ชมผมบอกเลยนะครับแนะนำมากเลยนะครับผมสำหรับร้าน Crystal Shop นะครับคือหลายๆคนน่าจะเคยใช้กันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมช่วยเม้นต์กันใต้คลิปด้วยนะครับผมมาสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับผมก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็มาใช้บริการกันนะครับผมทุกคนก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะทำการกดส่งข้อความมานั่นเองนะครับผมอ่า โอเคตอนนี้ข้อความนะครับขึ้นมาแล้วนะครับผมเขามีให้เลือกข้อความอยู่สี่ข้อความนะครับว่าเราจะเลือกอะไรดีมีบริการของทางร้านนะครับผมขั้นตอนการจ้างฟาร์มแล้วก็ขั้นตอนการสั่งกดผลและ game pass แล้วก็มีขั้นตอนการเติม Robux ด้วยโอ้ยมีเติม Robux ด้วยเอาเรื่อง เรากดอันที่สามไปดีกว่านะครับผมขั้นตอนการสั่งกดผลนั่นเองและ game pass นะครับผมกดไปปึ๊บ โอเคครับผมมา เขาตอบมาไหมนี่นะครับผมอันนี้โอ้โหตอบไวเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้เป็นข้อความอัตโนมัติเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดจอเต็มกันดีกว่านี่นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเขาบอกว่า รับกดผลถาวรทุกผลนะครับวิอ่าขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมเลือกผลหรือ game pass ที่ต้องการและดูราคาโอนเงินมาที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าหกห้าหกสามเก้าสองสี่เอ้ยสี่สองเออเสร็จแล้วลงรายละเอียดตามนี้นะครับผมเล่นเกมบนมือถือหรือคอมอ่า สองนะครับคือชื่อตัวละครในเกมแล้วก็ตอนนี้อยู่โลกเก่าหรือโลกใหม่นะครับผมนะแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือรอทีมงานจัดส่งของให้แค่นั้นเลยนะครับผม เขาก็จะได้เขาจะมีการทำการส่งรูปภาพมาด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับรูปภาพผลนะครับให้เรามาเลือกนั่นเอง ก็ผมเลือกไว้แล้วแหละว่าวันนี้นะครับเราจะมาทำการกดผลแสงกันนั่นเองนะครับผมทุกคนจากนั้นนะครับเราก็ทักไปว่าสวัสดีครับกันก่อนเลยนะครับผมก่อนอื่นนะเรารอสักหน่อยว่าจะอ่านไวหรือไม่ไวนะครับผม
A few minutes later.
โอเคตอนนี้เขาได้ตอบมาแล้วนะครับผมเขาตอบมาว่านี่จ้าสนใจอะไรเอ่ยนะครับผมโอ้โหก็ตอบไวเหมือนกันนะเนี่ยผมจะตอบไปเลยนะครับผมว่าผมสนใจผลแสงครับอ่ะขอพิมพ์แป๊บหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรารอเขาตอบโอ้โหต่อไปเกินช่องทางการโอนนะครับผมมี True Money Wallet แล้วก็ธนาคารด้วยนะครับผมอ่ะโอนไปที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าหกห้าหกเลยนะครับตามที่ผมบอกไปนะครับผมเนาะอ่าแล้วก็จากนั้นนะครับมีอะไรอะกดผล game pass เล่นในคอมมือถือหนึ่งร้อยห้าสิบเขาบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมโอนได้เลยโอเคก็ขออนุญาตไปโอนแป๊บนึงดีกว่านะครับ ผม
A few minutes later.
โอเคนะครับผมหลังจากที่เราโอนแล้วนะครับก่อนอื่นเราก็ส่งสลิปไปก่อนเลยนะครับผมนะท่านผู้ชมนี่นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าผลแสงนั่นเองนะครับผมผมก็จะพิมพ์ไปว่าเรียบร้อยแล้วครับโอเคปะรอเขาอ่านสักครู่นะครับแล้วก็รอตอบนะครับผมทุกคนชึบนี่นะครับผมนี่คือสลิปนะครับผมทุกคนอ่าสลิปที่เราทำการโอนไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับเก็บไว้เป็นหลักฐานก็ดีนะครับผมอ่าโอเคจะอ่านอ่านหรือยังอ่านหรือยังรอสักแป๊บนึงโอเคนะครับผมตอนนี้อ่านแล้วนะครับผมตอบมาแล้วด้วยนะครับผมว่ากดผลและ game pass นะครับผมให้เราตอบคำถามไปนะครับผมว่าเล่นในมือถือหรือเล่นเล่นในไหนนะเล่นในคอมอยู่โลกเก่าหรือโลกใหม่แล้วก็ชื่อตัวละครเนี่ยครับผมอ่านแล้วตอบไปเล่นในคอมครับอ่าแล้วก็ตอบอีกอยู่โลกใหม่ครับผมแล้วก็ชื่อตัวละครเนี่ยครับผม big underscore ptk นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ชื่อตัวละครผมเลยนะครับทุกคนเราทำการส่งไปนะครับไม่ต้องส่งรหัสอะไรไปทั้งนั้นนะทุกคนย้ำไว้ก่อนเอออันนี้ไม่โดนโกงไม่โดนเกรียนแน่นอนเดี๋ยวผมลองขอลองถามนะครับถ้าเกิดมาจากช่อง PATTHIKORNXD เนี่ยจะมีส่วนลดอะไรหรือเปล่าอันนี้คือเขาผมไม่รู้นะว่าเขารู้หรือเปล่านะครับผมว่าอันนี้นะอะไรวะว่าแบบผมเป็นเป็นเจ้าของช่องอะไรนี้หรือเปล่านะครับผมเขาบอกว่าให้ add มาเลยนะครับผมโลโซโกะหนึ่งนะครับผมให้เราทำการกรอบและ add ไปนะครับเดี๋ยวรอตอบมาสิถ้าเกิดมาจากช่องพติกรเนี่ยจะได้แบบมีส่วนลดอะไรหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมนี่เลยนะครับผมนี่คือโปรไฟล์เขานะครับเขาบอกให้ add เพื่อนไปแล้วก็ add เพื่อนไปนะครับผมโอเคเรา add เพื่อนไปแล้วนะครับแล้วก็ลองตอบกลับไปนะครับผมเอ้ยเขาส่งสติกเกอร์กลับมาว่ะคลิปนี้ก็อาจจะไวๆหน่อยนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพื่อรวบรัดนั่นเองนะครับผมขั้นตอนแบบสั้นๆเนาะเขาส่งมาว่าอะไรวะมีสติกเกอร์มาแล้วตอนนี้กำลังพิมพ์อยู่นะครับตอนนี้กำลังพิมพ์อยู่เขาบอกว่าอาจจะมีนิดหน่อยนะฮะแต่ถ้ามาจากช่องนั้นก็เอาใจ add ไปเลยเยสเคโอ้โหโคตรเฉียบโคตรเฉียบเขารู้หรือเปล่าเนี่ยว่าผมเป็นเจ้าของช่องเนี่ยเฉียบโคตรโคตรเฉียบเลยว่ะท่านผู้ชมโอ้โหเกินอ่าเราก็บอกเขาไปนะครับผมว่าเรา add เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวรอสักครู่รอทางร้านเขาตอบมานะครับผมว่าเขาจะให้เราทำอะไรขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะครับหลังจากที่ add ชื่อเพื่อนไปแล้วเนาะเขาตอบมาว่ารับละฮะโอเคมาผมขอถามกลับไปนะครับผมว่าสามารถต่อรองราคาอะไรได้ไหมเขาบอกว่าเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟวีมาได้เลยนะครับผมทุกคนคือคลิปนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดช้าอะไรหรือไวไปอะไรไงนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยเขาบอกว่าได้ได้แต่ผลไม่ลดเออลดไม่ลดอีกเรื่องนะโคตรเกินมานี่นะครับผมเราเข้ามาในตัว Blox fruit เลยนะครับจะมีเซิร์ฟของคุณโลโซโกะอยู่นะครับผมอ่าเป็นไอเจ้าของร้านเมื่อกี้นี่ครับผมทุกคนเรากดเข้าเซิร์ฟมาโอเคท่านผู้ชมจากนั้นนะครับเราต้องทำอะไรต่อหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหากินสังเกตเปิดอะไรหาเจ้าตัวก่อนนะครับผมว่าเจ้าตัวชื่ออะไรในเกมมาตอนเนี้ย โอเคขออนุญาตทำการหาแป๊บนึงนะครับผมทุกคน โอ้ยโอ้ยติดติดติดภาษา <laughs> เป็นทุกครั้งเลยภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยเนี่ย โอเคนะครับผมปึ๊บ เราเดี๋ยวเรามาบินหาก่อนคิดว่าเขาน่าจะอยู่หน้าเกาะนั่นไงน่าจะใช่แน่ๆเลยคนนั้นนะครับผม โอเคเราไปหากันเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหอะไรวะเนี่ยโคตรไว เข้ามาก็ได้กันเลยว่าผลแสงท่านผู้ชมถาวรด้วยขออนุญาตฆ่าตัวตายแป๊บนึง เอาว่าเรามาดูกันดีกว่าเฮ้ยไวเกิน นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคเราดูแป๊บ ผลแสงผลแสงนี่ไงเฮ้ยกดได้แล้ว เยสถาวรโอเคถ้าเกิดเราได้แล้วนะครับผมผู้ชมให้เรามาทำการเลยนะครับแบบมาทำการรีวิวอะไรด้วยนะครับผมให้คะแนนอะไรนี้เนาะแนะนำโอเคผมขออนุญาตพิมพ์แป๊บนึงนะครับผมในเพจร้านดีมากครับผมเออ ราคาโคตรถูกโคตรใจดีอ่าเป็นกันเองมากอะไรอย่างนี้นะครับผมใครอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปนะครับต้องมาลองใช้กันก่อนนะครับผมทุกคน ไม่โกงร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับทุกคนใช่ ผมเขียนแบบเป็นล้านเป็นแสนอะไรอย่างนี้เลยโอเคเร็วโพดจริงอันนี้เร็วจริงนะครับผมเรื่องเร็วนี้คือผมบอกเลยเลยว่าเร็วจริงๆนะครับทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเรามาทำการดูผลกันในเกมดีกว่านะครับทุกคน มา เย้ได้ผลถาวรว่า เอาเรื่องได้ผลถาวรมาท่านผู้ชม นี่นะครับบอกเลยว่าราคาโคตรถูกเลยครับผมใครอยาก อยากไม่ใช่อยากดิใครอยากได้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับผมจะจะอะไรวะเออไม่ใช่จะอะไรดีก็อย่าลืมฝากไปทำการใช้บริการกันด้วยนะครับผมบอกเลยว่าราคาคุ้มราคาโคตรถูกนะครับผมก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมบอกเลยว่าโคตรถูกนะครับผมโอเค เดี๋ยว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 ท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้บ้าอะไรล่ะก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ท้ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะปิดคลิปกันเนี่ยผมขอมา บอกอะไรกันหน่อยละกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมคลิปวันนี้บ้าอะไรวะเฮ้ยสำหรับคลิปนี้นะครับผมตอนนี้นะครับเราทางร้านนะครับผม Crystal Shop นะครับมีกิจกรรมนะครับผมฉลองยอดไลค์เพจครบ ห้าพัน ไลค์นั่นเองนะครับผมตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าพันหกร้อย ไลค์ละโคตรไวเลย นะครับผมอ่ะเขาจะมีกิจกรรมนะครับแจกของตามนี้เลยนะครับผมทุกคนมีโยรุนะครับผม game pass เรดาร์หาผลนะครับมี ผลเลยนะผลสายฟ้านะครับผลฟีนิกซ์ผลกาวิตี้ผลหมีผล โดนัทนะครับโดนัทโดนัทบ้าอะไรวะผลโมจิเออแล้วก็ผลโอเปโอเปนะครับผมนะครับทุกผู้ชมอ่าเป็นกิจกรรมฉลอง ห้าพัน ไลค์นั่นเองนะครับผมขั้นตอนการทำเนี่ยนะครับทุกผู้ชม รอแป๊บหนึ่งนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมอ่าให้พวกลูกค้าที่น่ารักของเรามาเล่นกันนะครับผมขั้นตอนร่วมกิจกรรมนะครับหนึ่งเลยนะครับผม กดไลค์เพจ Crystal Shop นะครับอ่าเมื่อเรากดไลค์ไปแล้วนะครับผมอ่าอันนี้ผมกดไลค์ไปแล้วนะปึ๊บอ่า กดไลค์ไปแล้วนะครับผมให้ทำการนะครับแชร์โพสต์นี้นะครับผมไปยังกลุ่มเกี่ยวกับ Roblox ห้ากลุ่มนะครับผมจะกลุ่มอะไรก็ได้นะครับแบบเกี่ยวกับกลุ่มที่ขาย เกี่ยวกับขายอะไรก็ได้นะครับขายผลขายอะไรก็ได้เกี่ยวกับ Roblox นะครับผมจากนั้นนะครับผมแคปจอลงหลักฐานใต้เม้นต์เลยนะครับแล้วก็รอเป็นผู้โชคดีเลยครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็ เขาจะประกาศนะครับผมวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมยี่สิบเจ็ดเลยนะท่านผู้ชมอ่าประกาศสุ่มผู้โชคดีนะครับผมแล้วก็ผู้โชคดีสามารถเลือกของในรูปได้อย่างหนึ่งงับเอาเยสเคเลือกของในรูปได้นะครับผมเรามาดูโอ้โหคอมเมนต์เต็มเลย รีบๆมากันด้วยนะครับเผื่อจะเป็นผู้โชคดีนะครับผม อ่ามีชงมีแชร์อะไรเต็มเลยนะครับตอนนี้ ก็โอเคสำหรับกิจกรรมดีๆผมมาบอกเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปจริงๆและรอบนี้นะครับผมเจอกันนี่ครับผมอย่าลืม ไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับแจกของนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวท่านผู้ชมผมลืมบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับผมใครอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกนะครับไปอย่าลืมไปกดไลค์เพจด้วยนะครับทุก หนึ่งพัน ไลค์นะครับจะมีกิจกรรมนะครับผมไปแล้ว